หาอยู่หากินมื้อนี้
เออ
แย่ไข่มดแดง
เตรียมอุปกรณ์ยากไรเนี่ย
อืม
สองชั่วโมงแล้วยังทันได้ได้อยู่
อุปกรณ์บ่พอเลย
อุปกรณ์บ่พร้อม
เอ้ยแม่งเลย
มาแต่หมวยก็รอยยิ้ม ดีนะมีสอบปุ๋ย
ผู้ใดสิเว้าเบิ่งบัดนี้มาทำไมก็ร้อยยิ้มไป
แม่ง อ่า
พอบักแชมป์ พาหาอยู่หากิน มื้อนี้มาหลังเขาครับ แถวสระแก้ว อุดมไปด้วย
แล้วซอแก้ว
สวนมีเบิดทุกต้น ต้นบากม่วง
แม่นไปไส
ต้นหมากลำไย ต้นกะเดา สะเดาฟ้า
เดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งหมกม่วง
โอ้ ไข่มดแดงไอ้มดแดงกัด
บักม่วงบักม่วง
ขอเติมออกเทนก่อนนะ
มดแดงก็กินไข่ เออ
น้ำมันน้ำมัน
เติมน้ำมันรอเลื่อน เอาแป้งที่แป้งมาทาที่เลยทาลำตัวเลย
ข้างไหนท่านได้แล้วอยู่
ปอกรด
ยากไรอุปกรณ์มื้อนี้โอ้ย
บ่เตรียมพร้อมมึงนั่น
อืมบ่มันบ่เตรียมพร้อมเตรียมไว้เบิดซุแนว
ลืม
ลืม
ปัดมาลืม
คือเก่า
ดีได้มีดบ่นำ อย่าลืมมีดนี้มันจบ
จบเลย อืมสิมัดจังได๋ครับ
หาแย่ไข่มดแดง
เอา
เออได้ละเพื่อน
โอ้ยห้าขวบโอ้ยมันบ่ใช่
อยู่ระหว่างการเตรียมอุปกรณ์ กำลังสิแล้ว กำลังสิใส่ไม้
บรรยากาศก็เป็นใจครับ
บรรยากาศก็รอบๆก็มีแต่ป่าล่ะครับพู้นนะ อันนี้เป็นห้องห้องเก็บของ การเกษตร อยู่แถวสระแก้ว อยู่สันเขา
เดินทางไกลมั้ยเนี่ย
เดินทางไกลมานี่ เออนะเขาจะตื่นนอน เจ้าของสวน
เจ้าของสวน
จะตื่นนอนสั่นว่า
อ้าวเป็นไร
เหมือนหนูจะลืมโทรศัพท์
ลืมไว้ไหนอ่ะ
ร้าน
ลืมก็ทิ้งเลย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ถือมาอยู่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่วางอยู่บน
ลืมก็ทิ้งไป
พี่มาก็ไป
ตอนนี้กำลัง เตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวสิเอาขึ้นแย่ให้เบิ่ง
เอาเบอร์สาวไปไหน
ศูนย์หกห้า
แตนหมดแล้ว
อ้าวกำลังแล้วรูปเป็นร่างแล้ว
หืมเน็ตคืนบ่มีแบบนี้
มันบ่สูงโพดบ่เฮ้ย
โอ้
กำลังพากันเฮ็ดอุปกรณ์กำลังเรียบร้อยไปขั้นหนึ่งแล้ว ใส่ไม้แล้ว
ไปไปมาโคตร
ใส่ไม้สาวแล้ว
ชุดว่ายน้ำเขาสิไปว่ายอยู่ไสล่ะ
ร้อยสามเก้า
ฮะเขาหนูก็ดูอยู่อีเนี้ย เขาสิไปว่ายอยู่ไส
หึ
นี่ทะเลไปเลย
อุ้ยเข้าไปทะเลไม่กล้าใส่วะพี่จะไม่อายเขา
เอา
ใส่ชุดว่ายน้ำวะ
เอามันก็ไม่ได้เป็นนี่เลยเด้ล่ะมันก็เป็นตรง
โอ้ดักง่ายแล้ว
โอ้บรรยากาศดีดีนะครับ พู้นนะ
ยังไงมันก็
ไม่งั้นก็ใส่แต่เสื้อแล้วก็
มีแต่ป่าไม้เลย
ใส่กางเกงขาสั้น
ใส่กระโปรงเอาแบบเป็น
ใส่กางเกงขาสั้น
แบบเป็นกระโปรงอ่ะ
ทางเข้าเพิ่นเฮ็ดดีขนาดเลย
เราไปว่ายน้ำกัน ที่สระแถวนี้
เอาหือนี่ดิเอางะเอาเอาเอา
มันไม่เหมือนอยู่กรุงเทพ
ถาดเฮาเด้บ่เนี่ย
นี่ได้ถาดกี่เอาจักถาดนี่
ไหนห้างมันอ่ะ
นั่นน่ะเอ้ยรอมากันนะ
นั่นสองห้างอยู่
อ่าสองห้างอ่ะโอ้ยเฮาเฮ็ดเหี้ยเมื่อกี้นี่
สองห้างสองห้าง
คนบักหลายมีแต่คนสี่ห้างวันนี้
นี่นี่นี่เสียนต่ำๆนี่ นี่วะ โอ้ยเฮาเฮ็ดเหี้ยเมื่อกี้นี่แหม
ต้องเอาสูงๆก่อนพี่ฮอ
ไหน
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เบ้ยเบิ่งมือเฮานี่นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮาเฮ็ดเหี้ยเมื่อกี้นี่
เอาสูงๆก่อนไม่งั้นยากอยู่
มันสามห้างได้ครึ่งวะ
เออ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
เห็นไหม
พูดนะ
เออ
อันนี้ต่ำๆก่อนนี่เอาต่ำๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นี่นี่
กันเฮาไปตามแล้วเฮาเฮาสิปีนมาได้
นี่ก็แม่นหั่ง
เอ้าตายห้าแล้วห้างแล้วโอ้ย
โอ้
โอ้ ยังว่าทันได้แย่อยู่สิห้างเนอะ โอ้ยจะบ้าตาย
กูเกแล้วไม่ดีหลาย
ได้กินมื้อน้อไข่มดแดงมื้อดูเสื้อสาพี่เลย
แม่น
เสียดายเสื้อ
คุณไหม
เสื้อยี่ห้อโบวี่เลยนะเนี่ย
เอ้ยไงวะปีนบ่วะ
สูงโพด
ใส่มาเป็นกี่ปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
แล้วไปทำยังไงอะตัวเอง
โอ้ยก็มักง่ายถอดแล้วก็
แขวนเหรอ
ไปพาดไว้ตรงราวอ่ะราวมันก็ราวเหล็กเนาะทีนี้
บ่ต้องขึ้นบ่ต้องขึ้น ไปไปหาเอาต่ำๆนี่เพื่อน
โดนฝนมันก็สนิมจับดีทีนี้
เสียน บ่ต้องขึ้นดอกเสียเวลาเว้ย
ห่วย ถ้าเรา โอ้ยพ่อมะม่วงมันเกะไอ้นี่นานแล้วมันจะกรอบนั่นน่ะ
เสื้ออย่างดี
ซื้อมาอีก
โอ้เขาก็บ่ดีว่ะ เขาบ่ดีเขาบ่ดียังสิปีนอยู่
พักตกลงมาดิวิดีโอดังเลยเด้วันนี้ตะกุ้งเจ้า
ดังกอด
ตกลงมานี่แบบว่า โอ้ยคลิปนี่ขายได้ปะ
เขาดังกอดเลิศ
ว่าบ่นั่น เจ้าขึ้นได้จังได๋ไปสาวนี่บักอย่างใหญ่นี่
เอ้าขึ้นมาเราคือบ่เห็นห้างวะ
พูนหางไว้พุ่นน่ะไปปลายพุ่นน่ะ
พูดอยู่เทิงพูน
เอาต่ำๆก็ได้
ไม่เคยวะ
พูน
พูนไปพูน
เฮ้ย
สูงสูงพูน
บังบ่วะ
เนี่ยมึงล้ำกลางกันไปแล้วก็
อันละเลี้ยวสอดเข้าไปเลยมองหัวนั่นสูงสุดเลย
เลี้ยวไปทางขวา
หางใหญ่ๆ
กำลังขึ้นแล้วครับปลายต้นม่วงแล้วเนี่ย แง่ไข่มดแดงพิสดาร กินของสูง ติดต่อมาได้ครับขายโลละพัน นี่นี่นี่เบิ่งท่าแง่โอ้ สุดยอดแล้ว
เบิ่งก็ตาดิกินขาดแล้ว
ท่าหมาเหี่ยว <laughs> อาขัวเว้ย ปุ่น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 
โอ้ห้างมันห่างแล้ว
บ่
ตาหมาเหี่ยวไตได้คนก็คักเลยนี่
บ่ค้าง กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ
ห้างมันห่างแล้วนี่
เบิ่งกันน่ะได้จักโตวะ
บ่ได้ก็เอาแม่นไปต้มใส่ปลาเลย หักใส่แมงสอบรถ
กูอยากหัวเนี่ย
ต้นหมึกสมโอต้นนี้
เออ มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังว่าอยู่นี่
เนี่ยลูกส้มโออยู่นี่ ใบมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะส้มโอ
ไม่ใช่ส้มโอหรอส้มโออะไรมันจะแบบเยอะอย่างนี้
เออ
โอ้แม่นจังไดเดี๋ยวนี้นะ เอาคือว่าไม่ห้างวะ
อันนี้หางมันยุ่งถึงเมีย น่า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 
ตาเห็นหุงบ่เออนั่นละ
เห็นเว้ย เออละละ
ตาเห็นหุงบอ
ล้านไข่วิหัน
ไข่ป่าบ่ดิ
มันมีแต่
ตอนแย่นี่ย่านนี้มันบ่ถือคนล่ะครับโอ้เฮียโค้งดินเบิดละเพื่อน
มีแต่ห้างวะ
มีทาง
มันหัวแต่เห็ด
ตาย ตายตายตายกูมามุนี่
ตายมีแต่หังว่ะสิ
ใส่เบิ่งดู
มันหัวแต่เห็ด
สองหั่งนี่ได้เท่าใดนี่
สิขายโลละพันหุ่นกู
โอ้เฮีย
หมดแลนนี้หมดเลย
เออโอ้จะให้มันเฮียเฮ้ย โอ้ยหั่งหน่อยหั่งใหญ่มีเบิดแล้วนี่ ใส่ดูใส่ดู สามหั่งหน่อยแล้วเป็นจังได
เอาเฮ้ยแล้ว
โอ้ย
บ่มีเลย
โอ้มี มีแต่แม่มัน
ฮะ
เอ้า
มีแต่ใครผ่าคน
อื มใช่ป่า
นี่หมด
ไข่มันล้างหมดแล้ว
เลย
เออ เอา
เอ้า คือมีแต่ใครผ่าจังซี่บัด
มันไม่มีแล้วพ่อมันล้างหมดแล้ว
หอมแล้วว่ามันสุกอยู่
บ่ได้การแล้วนี่
เปลี่ยนแผนแบบนี้
เปลี่ยนแผนเปลี่ยวไก่มาผัด
ไปกันเดี๋ยวหาดูดูไทยห้างมดแดง มันบ่เป็นจังซี่เด้นี่
กี่เด้นี่น้อยนี่
เกิดการยังขึ้นเน้นที่พลาดเด้นี่
ฝนมันลงไหนแล้ว
ไม่มีแล้ว
มันมีใครผ่าแค่ในรอบบริเวณนี้
มันไม่นี่แล้วไงพ่อมันนานจัดแล้ว
เออ นี่ก็
เราทิ้งช่วงนานจัด
ไป แล้วย่างเข้าไปข้างในลึก
ฮะ ไอเดียว ทำไมไม่เฝ้ารังมดแดงไว้ให้ดีๆฮะ ปล่อยรังล้างหมดเลย
ทางมันหน่อย
ไม่ใช่แล้ว
โอ้เย็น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  วิวดีขนาด ปุ่นนะ ต้นไม้ก็ได้
โอ้ยยังวะว่ามีห้างมดแดงวะ เกิดยังขึ้นวะ โอ้มันบ่ใช่แล้ว โอ้ยมีแต่อยู่ปลายดอแดงนี่
อืม โอ้หางใหญ่อยู่หั่นขึ้นบ่ได้เลยมันสูงโพดว่ะ
คุณ เต็มอยู่
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหา ฝนมันลงหลายโพด กี้นี่
นี่มีแต่ห้างอยู่ปลายดอแดงนี่
ว้าวต้นบักหลายต้นเว้ยย่างมันเว้ย เต็ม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  นี่เลยเสียนเสียน
ไหน
นี่เลย ห้างหนึ่งนี่ ปุ่นน่ะโอ้หลายห้างอยู่เพื่อน
ตายปะ
เออหลาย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 ต้นนี่
โอ้ใครตรงอยู่วะ
เอาถึกๆเด้อเฮ้ย เจ๊มันเหียโอ้เหียละเสียน
โอ้เฮียสิเบิด
เออค่อยๆค่อยๆ โอ้ยเห็นบ่นี่
เอาเอาเอา
ตายแล้วเหียเหรอ
ตรงใครตรงอยู่เนี่ย
เฮียถิ่มหลายกว่าเด้
เออ เอาเย็นๆให้หาห้องดีๆโอ้ยแนวตรงมันหน่อยโพดเฮ้ย
เออสอบหน่อยเนาะ
อีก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 โอ้เหี่ยวบ่ล่ะ ตาย โอ้ยต้องเอาหวีเข้าแหมใหญ่ๆแหม อีก เออ ขูโคบโคบออกเมื่อกี้นี่เป็นถ้วยหมดละ อืม หลายครับมดแดงนะเขาเจ้าเลี้ยงไว้
ของเท่านี้ละ
นั่นหั่งน้อยน้อยน้อยนะเฮ้ย ปุ่นสามสี่หั่งอยู่ต้นเดียวนี่พวกหลายคักนี่
ข้างในก็มีใครด้วยเนี่ย
ตามหลักก็ เออ
มีแต่ใครอย่างนี้
ปุ่นปุ่นปุ่น
เด้
ส่วนทั้งปุ่น ปุ่นปุ่นปุ่น พี่พี่พี่ออกมาพี่ไหม
อืมสองหางหนึ่ง
เออพูดกับสองห้างหมดอยู่เทิงหมดนะ
ผุนอีกครั้งหนึ่งอยู่ทึ่ง
โอ้โอ้แม่น ได้ไข่ตรง
โอ้ยไข่เฮียแล้วเนาะ
เออ โอ้เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใส่หน่อยโพดมื้อนี้ เตรียมไว้แล้ว
ลืม
ลืม
ไปแก้ไขปัญหาที่พ่อหน้า
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามาตั้งไกลครับ
ปุ่นทั้งเทิงพุ่น
แถวสระแก้ว สวนอยู่แถวสระแก้ว ติดต่อครับ เจ้าของสวนเพิ่นเรียบร้อยแล้วซื้อขนมมาฝากเรียบร้อยแล้ว
เอามีแต่ห้างหนึงเอาแง่เราบ่เนี่ย
เออ อย่าเลี้ยว
โอ้แย่
อ้อมอ้อมอ้อม
มันว่าเลย มีแต่ไข่ตรงหมดเหรอท่านต้นไหนเป็นไข่ตรง
เออ
ห้างเล็กๆน้อยๆไปเบิด
โอ้เฮ้ยเฮ็ดยังพูดวะ โอ้ยปากถุงใส่หน่อยพูด
นี่นะ
ปอบอยู่เงินมืดบ่อยากวะ
เอามาดูเอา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 หน้าเท่มาก่อนดู
โอ้ไปเอาหน้าเทไปเอาแป้งมานำ เอาถุงแป้งมานำ
เอานั่นมาหน่อยดิ
มันเป็นไรออกยากมันสิแตกมันสิกัดไข่มันแตกแต่ถ้าเอาไว้ไร
เพราะว่าตะกัดไข่แตกแล้วไปแย่นห้างอื่นก็สิเฮียทิ่มน้ำ
น่ะมาหนูเป็นยูทูบเบอร์ให้ดอก ยายอีกไม่อยู่ไม่มีใครเล่นมดเด้
นี่แหละครับ สามหั่ง มือนี้มา แง่ไข่มดแดง
เร็วๆมันจะกินไข่กัดไข่แตกเมิดพี่ฮอตเร็วๆดิรีบไล่
โอ้โอ้โอ้
อืมใจเย็น
แนวบ่ได้
โอ้ยหามแล้วโอ้โหเต็มขาเลยผม
ใจเย็น มือนี้เขาจ้างมาเป็นยูทูบเบอร์ให้ครับ
ได้ซ้ำบ่หลักไข่มัน
โอ
ไม่ใช่เออเดี๋ยว
้
ได้ไข่อยู่
จะนะ
นี่แหละเนาะ
ตัวไล่
ทิ่มบักหลายนึง
ตัวไล่ทานะ
อืมเดี๋ยวให้จัดการดอก
เดี๋ยวสิแย่ไปเลย
เดี๋ยวให้ น้องเขาเป็นยูทูบเบอร์ให้
เพราะอาศัยมือกล้องจำเป็นบัดนี้ เดี๋ยวให้
พูดนะครับ พี่น้องเอ้ย คัก เป็นตัวเป็นตน
จังไดก็ได้ก้อยแล้วเฮาเนี่ย
ก้อยก้อยก้อย
มันจะได้ เยอะกว่าพี่โอร้อยหนึ่งอยู่มือนี่
สามหัง สามหังสามหังมือมาไก่มือนี่มาสาแก้วได้สวนเลย
อุ้ยมดกัด